กินหมดแล้ว กินหมดแล้ว ต้องคนถ่ายมึงนะ
ไปดูเหตุการณ์ก่อนที่จะอ้อนป๊ากันค่ะ
กินเยอะ
อ่ะหนูเข้าที่นอนหนูก่อนเร็วเร็วเข้าที่นอนใหม่ก่อนแล้วเข้าไปนอนแล้วเข้าไปนอน อ่ะนอนลง โอเค เห็นไหมคะ ก็น้องก็ชอบ เพราะตอนหลังๆเนี่ยพาเพลินอ่ะมันชอบมานอนตรงนี้ ชอบมานอนตรงหน้าประตูหน้าตู้เสื้อผ้าเขาเนี่ยหนึ่งที่แม่โอก็เลยเพิ่มเบาะแบบว่ามีขอบให้แล้วก็กันน้ำให้ด้านล่างนะคะกันน้ำกันลื่นเพราะว่ามันใกล้ที่ชามน้ำเวลาน้องกินน้ำเนี่ย เวลาน้องกินน้ำเนี่ย คัด ชั่นพาเพลินเดินเข้าที่นอนพาเพลินก่อนเร็ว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  เร็วเร็วอ่ะเข้าไปนอนก่อนที่นอนเร็วเร็วเร็วนี่นี่นี่พาเพลินเข้าไปในที่นอนหนูนี่เร็วเร็วเร็วมามามานี่ เข้าที่นอนหนูก่อนนี่นี่เข้าไปนอนในที่นอนก่อนเข้าไปก่อน เข้าไปนอนแล้วเข้าไปนอนกับน้องๆแล้วเร็วเร็วเร็วเข้าไปนอนที่นอน อ่ะเข้าไปนอนก่อนเร็วเร็วเร็ว คัด ออกมาหาแม่เร็ว โอเค เอานอนลง คืนนี้พาเพลินก็ได้ที่นอนใหม่นอนที่นอนใหม่นะ สวยจังเลยอ่ะใครเนี่ยลูกสาวใครวะลูกสาวใครวะ โอ้ยเก่งจังเลยแม่สั่งให้นอนที่นอนใหม่ก็นอนได้แล้วอีกอันหนึ่งนอนได้ไหม อีกอันหนึ่งอ่ะมานอนนี้สิเร็วเร็วมา มาเร็วอ่ะนอนที่นอนอันนี้นอนนี้ด้วยอ่ะไปเข้าไปนอนนอนที่นอนนอนอวดหน่อยเร็วเร็วเร็วเข้าไปนอนก่อนเข้าไปนอน นอนลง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 โอ้ โห เก่งมากเลยโอ้โหลูกสาวเก่งสุดๆเลยอ่ะ โอเค มาเอารางวัลได้โอ้โห เดี๋ยว อ่ะ ไป เก่งมากค่ะไปเก่งนะคะ ไปเลย ไม่เคยถ่ายได้นาน โอเค <laughs> ขุดขุดขุดแล้วก็นอนสบายค่ะ <laughs> อาซาค่ะชี้ฟ้าเลยเอารอก่อนนะตอนนี้ 2 ทุ่มเดี๋ยว 3 ทุ่มแม่จะพาไปฉี่นะ อาซาไปก่อนนะคะคนสวย